บทกล่าวท่องสำหรับสิทธิวิถีอนุตตรธรรมเพื่อช่วยฟื้นฟูธรรมชาติของจิตญาณเดิมหลังจากการไหว้พระตามปกติแล้วสิทธิวิถีอนุตตรธรรมในครัวเรือนควรมีเวลาสำหรับกล่าวท่องบทสวดที่สําคัญซึ่งช่วยฟื้นฟูและส่งเสริมคุณธรรม คำพีร้อยกตันยูฟ้าดินให้ความสําคัญกับการกรตันยูเป็นอันดับแรกลูกที่กตันยูเพียงหนึ่งคนครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขลูกที่กตันยูก็จะให้กําเนิดลูกที่กตันยูเช่นกันผู้ที่กตันยูลูกหลานจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ความกตัญยูเป็นคุณธรรมอันดับแรกของมนุษย์เมื่อลูกกตัญยูลาจากโลกก็เป็นเทพเป็นเซียนแต่โบราณการมาขุนนางผู้ซื่อสัตว์ล้วนมีลูกที่มีความกตัญยูทั้งนั้นกษัตริย์คัดเลือกขุนนางดีจากผู้มีความกตัญญูและซื่อสัตว์การกตัญยูต่อบิดามารดา ต้องทำให้สุดความสามารถการกระตัญญูไม่ใช่อยู่ที่อาหารการกินหรือเสื้อผ้าที่สวมใส่คุณค่าของกระตัญยูต้องเกิดจากจิตใจลูกที่กระตัญญูเมื่อถูกบิดามารดาตำหนิต้องไม่เถียงเสียดายชาวโลกที่ไม่รู้จักความกระตัญญู กลับใจฟื้นฟูความกตัญยูกลับคืนสุหลักธรรมของฟ้าเรื่องใดๆไม่ราบรื่นนั่นก็เพราะตนเองนั้นไม่กตัญยูไม่รู้ว่าความกตัญญูนั้นสามารถดนจิตดนใจสื่อถึงฟ้าได้ความกตัญยูกะตะเวทีสูงส่งล้ำค่าไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนความกตัญญู ไม่แบ่งแยกว่าต้องเป็นชายหรือหญิงบุญวาสนาโชคลาภเกียรติยศล้วนได้มาจากความกตัญยูทั้งสิ้นฟ้าให้ความสำคัญต่อลูกที่กตัญญูเป็นพิเศษทุกๆคนล้วนเป็นลูกกตัญญูได้ทั้งสิ้นการกรตัญยูบิดามารดาเหมือนกตัญญูต่อฟ้าลูกกตัญญู เวลาพูดจาคำพูดที่ออกมาล้วนมีแต่ความกระตัญยูสภัยที่กระตัญญูสีหน้าที่แสดงออกมาก็ยิ้มแย้มเบิกบานกระตัญยูต่อบิดามารดาสามีอย่างเต็มที่ก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้กระตัญญูและเป็นเมธีปราดหญิงสาวได้ชื่อว่าเป็นกุณลสตรี ต้องหัดกตัญญูก่อนหลักพึ่งพาสามคุณธรรมสี่เริ่มจากกตัญญูผู้ที่มีความกตัญญูจะเป็นที่เคารพของผู้คนในหมู่บ้านครอบครัวที่มีความกตัญญูจะมีความสุขท่วนหน้าความกตัญญูสามารถแปลเปลี่ยนผู้คนให้มีความประพฤติที่ดีงาม ขณะมีชีวิตลูกกตัญญูจะเป็นผู้มีค่าเมื่อสิ้นชีวิตก็จะมีชื่อเสียงจันโลงสืบทอดชั่วการละนานการมีชีวิตอยู่บนโลกมีเพียงแรงกรตัญญูเท่านั้นที่หาที่เปรียบไม่ได้ความกตัญญูสามารถตดนใจต่อฟ้าดินคำพีกระตัญญู เป็นสิ่งพร่ำเตือนสอนสั่งให้รู้จักกตัญยูต้องรู้จักกตัญยูบิดามารดาและบรรพบุรุษบิดามารดาที่ให้กำเนิดบุตรก็เพื่อแสดงความกตัญยูถ้าหากสามารถกรตันญูนั่นก็คือลูกกตันญูเพราะเป็นคนจึงสามารถกรตัญยูต่อบิดามารดาได้ บุตรหลานรุ่นต่อๆไปก็จะเป็นลูกกตันญูด้วยเมื่อบิดามารดามีชีวิตอยู่แต่ไม่รู้จักกตัญญูคนไม่กตัญญูเมื่ออับจนอย่าได้โทษกล่าวฟ้าลูกกตัญญูใบหน้าก็จะปิติอ่อนโยนเข้าถึงความกตัญญู พี่น้องรู้พรองดองย่อมสุขสบายใจบิดามารดามีชีวิตสมควรกระตันยูแต่ไม่กระตันยูบิดามารดาสิ้นชีพจึงรู้กระตันยูก็สายเกินไปกระตันยูต้องกระตันยูที่จิตใจใช่เสแสร้งคุณค่าของความกระตันยูอยู่ที่การกระทำไม่ใช่อยู่ที่คำพูด ลูกที่กตัญญูครอบครัวเพียบพร้อมด้วยความสุขลูกกตัญญูปกครองประเทศมวลประชาก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขพืชพันธุ์ัญญาหารสมบูรณ์ล้ลวนเกิดจากพลานุภาพของคำว่ากตัญญูกตัญญูเท่านั้นก็จะเกิดความสงบสุขการกรตัญญูไม่ขึ้นอยู่กับว่าจะรวยหรือจน เข้าใจจิตใจของพ่อแม่ก็คือลูกกตันยูพี่น้องรู้ปรองดองก็คือการกรตันยูการอดทนและยินยอมสองอย่างนี้ช่วยให้กตันยูสมบูรณ์ขณะที่ทุกยากลําบากยังกตันยูนั่นคือความกตันยูที่แท้จริงให้มีใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปได้วยความกตันญูต่อบิดามารดาเสมอ บิดามารดาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเป็นโอกาสที่จะกะตัญญูได้ดีที่สุดหากเหลือบิดาหรือมารดาเพียงคนเดียวท่านจะว้าเวยิ่งต้องกตัญญูต้องรีบเร่งกตัญญูเพราะการเวลาผ่านานอย่างรวดเร็วกตัญญูต่อบิดามารดาเป็นของเราอายุไขเป็นของฟ้าประทานมา เมื่อครั้งบิดามารดามีชีวิตอยู่รู้จักกตัญญูเรียกว่ากตัญยูจริงหากบิดามารดาตายจากแล้วจึงรู้กตัญญูก็ไม่มีความหมายกตัญยูกะตะเวทีเป็นสมบัติล้ำค่าที่ควรสืบทอดจิตที่กตัญญูจะสมานฉันกลมเกลียว ก่อให้เกิดความหวานชื่นผาสุขลูกแพะคุกเข่าดื่มนมจากแม่แพะยังรู้จักที่จะกระตันยูลูกอีกาก็ยังรู้จักหาอาหารมาป้อนแม่เมื่อแก่เพื่อตอบแทนคุณเราเกิดเป็นคนหากไม่รู้จักกระตันยูเลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานหน้าเวทนาสงสารยิ่งนัก ในคุณงามความดีทั้งหลายกตัญญูนั่นเป็นอันดับหนึ่งต้องรู้จักกตัญญูนี้เป็นรากฐานแห่งความดีการไหวพระปฏิบัติดีก็ถือว่าเป็นการกรตัญยูเช่นกันกตัญญูคือพุทธานุภาพที่ทำให้ล่วงพ้นสวรรค์เก้าชั้นกตัญยูยิ่งใหญ่ ใหญ่ยิ่งคือกตัญญูความกตัญญูนั่นยิ่งใหญ่มีพลานุภาพไร้ขอบเขตพรมแดนบทความบทนี้แต่ละประโยคไม่พ้นคำกตัญญูหากห่างก,กตัญญูมนุษยธรรมก็จะสับสนวุ่นวายท่องได้สิบจบได้กตัญญูพันคำท่องได้ร้อยจบ ได้กตัญญูหมื่นคําพันจบหมื่นจบท่องเป็นประจำจนขึ้นใจเพศภัยทุกยากมาลายสิ้นด้วยคำพีร้อยกตัญญูจุดประสงค์แห่งธรรมหนึ่งเคารพฟ้าดินสองบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาม รักชาติซื่อสัตว์ต่อหน้าที่ 4. เชิดชูวัฒนธรรม 5. กตันยูต่อบิดามารดา 6. เคารพเทิดทูนอาจารย์ 7. ถือความสัตย์ต่อเพื่อน 8. มีอัธยาศัยไมตรีต่อเพื่อนบ้าน 9. ละบาปบำเพ็ญบุญ 10. รู้ปฏิบัติในคุณสัมพันธ์ห้าและคุณธรรม8 11. จันลงคุณวิเศษในพระธรรมคำสอนของพระาศาสดาทั้งห้าสําสำรวมปฏิบัติตามจริยธรรมโบราณในจตุรธรรมและคุณธรรมการปกครอง 13. ชําชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว 14. อาศัยสิ่งสมมุติบำเพ็ญร,รมจริง 15. ฟื้นฟูธรรมชาติแห่งธรรมยานเดิม 16. โน้มนำให้ปรากฏถึงความวิสุทธิในปรีชาญาณและสัญชาติญาณแห่งตน 17. ช่วยตนเองให้เป็นคนสมบูรณ์อีกทั้งช่วยผู้อื่น 18. ช่วยตนให้บรรลุธรรม อีกทั้งช่วยผู้อื่น19ชุดช่วยโลกให้สงบสุข20กล่อมเกลาจิตใจผู้คนให้ดีงาม21มุ่งหวังให้โลกบังเกิดสันติภาพพุทธระเบียบ15ข้อ 1>, 1. เคารพเทิดทูนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 2. ปฏิบัติตามอาวุโสนำพาอนุชนรุ่นหลังสาสำรวมเที่ยงตรง 4. ปฏิบัติตามกฎรักษาธรรมวินยัย 5. แบกรับหน้าที่ 6. เห็นงานทำสำคัญกว่างานทางโลก 7. อ่อนน้อมถ่อมตน มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีงาม 8. ไม่ละทิ้งพระธรรมโอวาท 9. ไม่ยึดติดในรูปลักษณ์ 10. ขั้นตอนต้องชัดเจน 11. ไปลามาไหว้ 12. ไม่ผิดต่อสายธรรม 13. ถนอมรักษาของใช้ส่วนรวม 14. รู้พลิกแพลงในการดำเนินงาน15สำรวมกายวาจาบทรำลึกทดแทนคุณสิบประการ1ขอรำลึกทดแทนพระคุณแห่งอนุตระอันให้กำเนิดสรพสิ่งหนึ่งกราบ2ขอรำลึกทดแทนฟ้าดิน อันให้การชุบชูหล่อเลี้ยงหนึ่งกราบ 3. ขอรำลึกทดแทนพระคุณแม่แห่งสุริยันจันทราอันให้ความสว่างแก่โลกหนึ่งกราบ 4. ขอรำลึกทดแทนพระคุณแห่งพระมหากษัตริย์ผู้ปกครองผืนแผ่นดินให้ร่มเย็นเป็นสุขหนึ่งกราบ 5. ขอรำลึกทดแทนพระคุณแห่งบิดามารดาอันให้การอบรมเลี้ยงดูหนึ่งกราบ 6. ขอรำลึกทดแทนพระคุณเหล่าครูบาอาจารย์เหล่ามิตรสหายอันเป็นผู้ชักนำสู่ทางประเสริฐหนึ่งกราบ 7. ขอรำลึกทดแทนพระคุณเหล่าเทพพุทธอันได้เวียนมาสืบสายต่อเนื่อง เพื่อรักษาอนุตตรธรรมให้คงสืบไว้ในโลกหนึ่งกราบ 8. ขอรำลึกทดแทนพระคุณเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ได้ให้ความคุ้มครองปกปักปัดเป่าเพศภัยหนึ่งกราบ 9. ขอรำลึกทดแทนพระคุณบรรพชนที่ได้สั่งสมคุณงามความดีอันประเสริฐ หนกราบสิ 10. ขอรำลึกทดแทนพระคุณเหล่าปราดเมธีที่ได้ส่งเสริมหนุนนำให้สำเร็จ 1. กราบบทสำนึกความผิด10ประการ 1. ขอสำนึกความผิดที่ไม่เทิดทูนฟ้าดินเพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป 1. กราบ 2. ขอสำนึกความผิดที่ไม่สักการ,ระสิงส่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป 1. กราบ 3. ขอสำนึกความผิดที่ไม่หนักแน่นในความกตัญญูความรักในสายเลือดเพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป 1. กราบ 4. ขอสำนึกความผิด ที่ไม่เทิดทูนครูบาอาจารย์เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาปหนึ่งกราบ 5. ขอสำนึกความผิดที่ไม่ปรองดองสามัคคีในหมู่เครือญาติเพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาปหนึ่งกราบ 6. ขอสำนึกความผิดที่ไม่เห็นแจ้งต่อหลักจริยญญามารยาทเพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึงกราบ 7. ขอสำนึกความผิดที่ไม่สกัดกั้นความคิดคดความเจ้าเล่ห์ของตนเพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาปหนึ่งกราบ 8. ขอสำนึกความผิดที่ไม่รักและห่วงใยต่อสิ่งมีชีวิตในโลกเพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาปหนึ่งกราบ9 ขอสำนึกความผิดที่ไม่ห้ามการกระทําที่ไม่ชอบเพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาปหนึ่งกราบ10ขอสํานึกความผิดที่ไม่พยายามหลีกเว้นการผูกเวรและจองเวรต่อกันเพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาปหนึ่กราบ